คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลวันนี้แล้วนะครับผลประกาศสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งมิถุนายนหกสี่ก็มาถึงแล้วนะครับวันนี้แอดก็มีแนวทางมาฝากท่านผู้ชมครับมาจากสามสำนักดังครับ สำนักแรกมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์สำนักที่สองเอ๋ ดาวเหนือสำนักที่สามแอดแสงระวีคนโก้เป็นชุดเต็มของแอดแสงระวีนะครับแต่ละสำนักผลงานงวดที่ผ่านมาก็โดดเด่นเลยนะครับ เรามาดูสำนักแรกกันก่อนเลยครับ ก็เป็นสำนักของนางฟ้านาคีแอดแสงระวีคนโก้ ก็ให้ชุดสองตัวชุดสามตัวมาครับงวดที่ผ่านมาก็ให้เลขวิ่งเลขเด่นเลขเก้าเลขห้า ก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งและชุดสองตัวเก้าเจ็ดก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งแบบโต๊ดนะครับ และชุดสามตัวเจ็ดห้าเก้าก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งแบบโต๊ดอีกเช่นกันครับขวามือของท่านผู้ชมงวดหนึ่งมิถุนายนหกสี่แอดแสงระวีคนโก้ให้เลขเด่นเลขวิ่งเลขสามเลขเจ็ดมาครับ ชุดสองตัวสามสี่สามเจ็ดเจ็ดสี่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามแปด สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ชุดสามตัว เก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดสาม หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนางฟ้านาคีแอดแสงระวีคนโก้ครับ สำนักต่อมาครับผลงานโดดเด่นอีกเช่นกันครับก็เป็นสำนักของเอ ดาวเหนืองวดที่ผ่านมาก็ให้ชุดสองตัวเก้าเจ็ดก็เข้าไปที่ท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งแบบตุ๊ดนะครับ ขวามือของท่านผู้ชมครับงวดหนึ่งมิถุนายนหกสี่เอ๋ ดาวเหนือก็ให้ข้อมูลบนชุดสามตัวสองตัวมาครับชุดสามตัวเจ็ดหกห้าแปดหกห้า สามหกห้าชุดสองตัวหกห้า หกเจ็ด หกสาม ข้อมูลล่างให้เลขวิ่งที่เลขห้าครับ และชุดสองตัวสี่ห้า เจ็ดห้า เก้าห้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเอ ดาวเหนือครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมถามหากันมาครับก็จัดมาให้เลยครับ สำนักมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ งวดที่ผ่านมาก็ให้ข้อมูลบนล่างเลขวิ่ง เลขสี่ก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่หนึ่ หนึ่ง สี่ ขวามือของท่านผู้ชม หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ สำนักมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ให้เลขวิ่งบนล่างเลขหนึ่งและเลขศูนย์ครับและชุดสามตัวให้มา สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีมีชัยในวันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ทุกทุกท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ